สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาแนะนำนะครับ UI นะครับ POSPOS Android เวอร์ชันใหม่ที่กำลังจะปล่อยเร็วๆนี้นะครับ ก็ในเวอร์ชันใหม่เร็วๆนี้เนี่ยเราจะรองรับการแสดงหน้าจอแบบเขาเรียกเต็มหน้าจอ จะสังเกตเห็นว่าไม่มีปุ่มนะครับที่เป็นปุ่ม back นะครับด้านล่าง ซึ่งแน่นอนครับลูกค้าหลายคนจะกังวลว่าถ้าเกิดฉันอยากจะให้มันมีปุ่มกลับมาทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ว่าผมรับรองว่า UI แบบใหม่หน้าตาใหม่เนี่ยจะทำให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นนะครับ อย่างแรกก่อนสมมุติว่าเราต้องการจะกลับไปยังหน้าหลักสมมติว่าอยู่หน้าขายเราอยากกลับหน้าหลัก เราจะเห็นว่าปุ่ม back ไม่มีแล้ว แต่เราสามารถกดปุ่ม back นี้แทนนะครับปึ๊บได้เหมือนกันครับ หรือจะเข้าหลังบ้านนะครับเราต้องการจะกด back แล้วก็กดตรงนี้แทนนะครับเอาละคราวนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก่อนพื้นที่นะครับในส่วนของการแสดงรายการสินค้ากว้างขึ้นเยอะเลยเห็นไหมนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของตัวปุ่มนะครับในการควบคุมเนี่ยเราก็เขาเรียกว่าย้ายมาอยู่ทางซีกนี้หมดเพื่อให้มันมองได้ง่ายขึ้นนะครับในกรณีนี้นะครับก็หลักๆเนี่ยจะมีการปรับตรงส่วนอื่นด้วยแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่จะเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นจุดนี้แหละที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเปิดมาครั้งแรกหาปุ่ม back ไม่เจอ คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะย่อหน้าจอย่อยังไงล่ะด้วยโหมดนี้เนี่ยเวลาย่อหน้าจอนะครับให้เอานิ้วเนี่ยนะครับด้านบนแล้วก็ปาดลงมา ก็จะมีปุ่มนี้เหมือนเดิมละเราก็สามารถจะย่อหน้าจอได้ละนะครับปึ๊บโอเคไหมครับนะครับเอาละแต่ถ้าเกิดประมาณว่ายังไงก็ยังอยากได้แบบ UI เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะกดมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ตรงตั้งค่า ตั้งค่าเมื่อก่อนจะอยู่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่อย่างนี้แหละนะครับ จะได้เป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับ เอาละมันจะมีคำว่าแสดงเต็มหน้าจอนี่นะโดย default นะครับเวอร์ชันใหม่จะเป็นเต็มหน้าจอเลยนะครับ ให้กดปิดนะครับ หลังนั้นก็จะมีเจ้าตัวนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็จะเป็น UI แบบเดิมแล้วนะครับนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ แต่ว่าพื้นที่ในการแสดงผลเนี่ยมันก็อาจจะไม่สะใจนะครับ เหมือนกับเวอร์ชันใหม่ แต่ว่าบางคนชอบนี้ก็ได้นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คาดว่าจะปล่อยในวัน 2 วันนี่แหละนะครับ ก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ารอรับเวอร์ชันใหม่ได้เลยนะครับ หวังว่าน่าชอบใจกัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ